อุ้ยนั่นวิ่งไวจัด เอยโยวันนี้ก็มาอยู่กันใน Roblox อีกแล้ว แล้วก็วันนี้มาอยู่กันใน map เป็นปลาครับ ก็คือปลาอยากกินปลาเล็กนั่นแหละ ซึ่งไอ้แบบเนี้ยผมเห็นคนอื่นเขาเล่นกันมา แล้วมันน่าสนุก วันนี้ก็เลยกะว่าจะลองหยิบมาเล่นดูนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะ บอกไว้ก่อน ก็ปลาผมก็อาจจะแบบกระจอกงอกง่อย ก็เป็นปลาทองโง่ๆหนึ่งตัวนะ โอเคปะ มาอุ้ยแล้วเราตัวกากมากเลยอะไหนเข้าไปเล่นดิ ดูดิที่มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยอะ อุ้ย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 กระเป๋าวิ่งอย่างไว แล้วกูแตก
เราต้องหลบเหรอ
เฮ้ยปากกระเป๋าวิ่งอย่างไวอะไอ้เชี่ยนี่แม่งโคตรขี้โกงเลย
เอ๊ะ
แย่เราจะเก่งไหมเราจะได้เก่งไหมเราจะได้เติบโตปะไม่น่ารอดมีอยู่ไหน เข้ามาเลยเดี๋ยวเขาไปหาอุ้ยทำไมมันเก่งจังอ่ะไอ้ปากกระเป๋ามันโกงแล้วมันวิ่งอย่างไวไอ้ปากกระเป๋าอะดูดิดูวิ่งดิดูวิ่งดิ อุ้ยมันกินคนทั้งแมปแล้วนะ อุ้ยแล้วดูดิมันเกินไปป่ะแล้วเขาจะเล่นยังไงอะเด็กๆอะเด็กๆจะเล่นยังไงอะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ย เด็กใครเนาะใครอยู่ด้านหลังเนาะ เฮ้ย ไอ้ข้างหลังมาแล้ว
ตาย
เราจะชนะยังไงวะไอ้ตัวปลากระเป้ามันวิ่งไวอะมันโกงอะตอนนี้ผมเริ่มเกิดการสงสัยแล้วว่าไอ้ปลาเนี่ยมันวิ่งไวจริงๆไหมซึ่งผมไปเห็นว่ามันมีน้ำยาบูทเนอะก็มันสามารถบูทความเร็วได้ 50% แล้วมันก็จะอยู่ 5 นาที ซึ่งอันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันใช้โปรหรืออะไรหรือเปล่านะอันนี้ก็คือยังไม่ได้สงสัยขนาดนั้นนะเดี๋ยวมันจะมีอีกช็อตหนึ่งที่ผมเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็วิ่งไวแบบนี้แหละมันมีคนในแชทเนี่ยด่าว่าเอ้ยมันเป็นโปรไอ้เชี่ยนี่ใช้โปรเล่นแบบอะไรอย่างนี้แล้วมันก็ไอ้คนที่ใช้โปรมันก็ด่าสวนแล้วว่าอ๋อ กูใช้โปรแล้วหนักหัวพองป่ะอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยพี่เราจะเล่นได้เหรอวะ
ไม่น่าจะได้นะเพราะว่าพอเข้าไปปุ๊บก็ตาย กูก็ตาย
เออว่าอะไรไม่น่า
แล้วกูก็ตาย
อยาก
ตายกูแตกกูตาย มันเปลี่ยนตัวยังไงอะเนี่ยนะ
ใช่นะบีมีไอปลาสวายอ่ะ
อืม <chuckles> อันนี้ปลาสวายเหรอ
ปลาหน้าโง่มากเลยบีไหนลองเปลี่ยนดิ
นะตริง
นั่นแล้วเปลี่ยนปลาไหนนะเปลี่ยนปลาข้างล่างนะ
เปลี่ยนปลา ติดตั้งตรึม โอ้โหไม่ได้ต่างกับตัวเมื่อกี้เลยตัวกระปิ๊กนึงให้ตายเหอะ
แล้วดูดิเข้าไปเจอไอ้นั่น10 ล้านอ่ะไอ้แล้ววิ่งอย่างไวเลยตัว10 ล้านอ่ะจะบ้าตายมันจะเล่นยังไงวะ
โอ้ยแล้วเดี๋ยวมันอยู่ตรงกุ้งอ่ะ
ดิ
น่ะไอ้เป้าอ่ะ
แล้วคือไอ้เป้ามันแบบ
เป้ามันเฝ้ากุ้งอ่ะ
เดี๋ยวไอ้เป้ามันเฝ้ากุ้งไง ไอ้เป้ามันไปแล้วบีไอ้เป้ามันไปแล้วเราจะอยู่ในบ่อได้แล้วไอ้พวกจ่าฝูงมันไปแล้ว
โอ้ตัว80,000ไม่ไหวอะ
ไอ้เป้ามันไปแล้วไอ้เป้ามันไปแล้วเดี๋ยวจะเด็กๆละ
A few moments later.
ไหนบีอยู่ไหนคือเราจะไม่ทำร้ายกันนะโอเคปะมีข้างหน้าข้างหน้าปลาทองปลาทองกินมันกินมันกินมันเดี๋ยวเขาต้อนทางนี้เขาต้อนทางนี้ทำงานเป็นทีมกันทำงานเป็นทีมเอาเลยเอาเลยเอาเลยกิน เร็ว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 เขาต้อนทางนี้เขาต้อนทางนี้ กินมัน ทำงานเป็นทีมทำงานเป็นทีม ไอ้เป้าไอ้เป้าบีไอ้เป้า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 เอาดิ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 เอามันเอามัน
แกไม่รอดแน่
เอาเออ
ยำ <laughs>
ทำงานเป็นทีมทำงานเป็นทีมทำงานเป็นทีมใครแบบเด็กเล็กเข้ามานี่คือแบบโดนหมดถ้าตัวใหญ่มาตัวใครตัวมันนะ บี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 เห็นปะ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 
เอ้ยโย
พอชั่วเลย ไปกิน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 
<laughs>
กินนั้น
โอ๊ย เออ
หนีหนีก่อนหนีก่อนบีนี่เร็ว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 ไอตัวหลังตามเห็นไหมนะบีเขาโดนล้อบี
เออ
no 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 no
เฮ้ย
ไม่มึงกิน
เราทำงานเป็นทีมอะ
อุ้ยแล้วบีไล่กินเลยเหรอ
เย็บ
บีเห็นข้างหลังเขาโอ้ยบีแพ้ปาดแผ่นเองน่าจะสู้นี่ไม่ได้ เฮ้ยบีมันแขนบีดูดิมันแขนดูดิเนี่ยที่เราไปต้อนมันน่ะแขนไอ้เนี่ย
<chuckles>
ดูดิมันตามเขาไม่หยุดเลย มันแขนนะเอาไปต้อนมันน่ะ อุ้ยนั่นวิ่งไวจัด แล้วถ้าปลาซิ่งขนาดนั้นแล้วถ้ามันไอ้นี่ได้นะเออกูบอกเลยบ่อเราพังแน่เลย หลังจากนั้นนะครับก็น่าจะรู้ชะตากรรมนะเพราะว่าแม่ง high speed jet ขนาดนั้นคงไม่รอดครับทั้งบ่ออะไม่ปลาบีมันดูอุ้ยโอ้โห เห็นอยู่เห็นอยู่ บีระวังไอ้ฉลามมันกินไอ้ฉลามมันมาแล้วหนูไม่ได้ไอ้ตัวนี้มันเก่งไอ้ตัวนี้มันวิ่งไวอะ วิ่งไวขนาดนั้นใครจะไปสู้มึงวะไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้ตัวเนี่ยน่ะที่มันขึ้น200,000อ่ะวิ่งไวมากเลยอ่ะใครจะไปสู้มันวะดูดิ ไหนตัวนี้ โหแล้วเจ้าถิ่นมาแล้วใครจะไปสู้ได้วะโอ้โหกูยอมตายเลย เจ้าถิ่นเขาวิ่งขนาดนั้นนะเขารวดเร็วเกินนะดิ โอ้โหเจ้าถิ่นเขาเอาจัดเลยดิมันไปเกินไปอ่ะ
แตก
เขาตายแล้วตามสภาพเลยอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะแต่ผมว่าน่าจะโปรไหมอะถ้าแบบนี้ก็คือแบบเดี๋ยวมันจะมีคนในห้องอะครับที่ด่าว่าโปรแล้วมันก็ใช้ปลาตัวอื่นด้วยนะอย่างเช่นพวกปลาดาวพวกอะไรนะที่แม่งแบบผมก็ไปดู stat มานะมันก็ช้านะแต่แม่งวิ่งโคตรไวเลยผมก็ว่าน่าจะใช่โปรนะใครรู้ก็บอกหน่อยนะครับว่ามันใช่โปรเปล่าแต่ผมว่าน่าจะใช่แหละ เพราะว่าวิ่งไวเวอร์เกินคือแบบไอ้เหี้ยกูเจอโปรในเกมปลาแบบนี้เลยนะไอ้เหี้ยประสาทจะแดกกูบอกเลย มันคือโปรเหรอ
ว่ะ
อันนี้คือโปรเหรอที่ว่าวิ่งวิ่งอยู่เนี่ย
<clears throat>
เห็นมีคนบอกโปร
มันพิมพ์คุยได้ด้วยเหรอ
ยังไงใช่เหรอมันคือโปรเหรอเพิ่งรู้อ่ะมันไม่ใช่ว่ามัน boost มาเหรอมีคนกำลังพิมพ์ได้ที่หนึ่งแต่โปรเอ้ยมันก็เลยกำลังเปิด อ๋อมันโปรเหรอนี่เพิ่งรู้นะว่ามันคือโปรเหรอ
นั่นไงมันพิมพ์อะไรอยู่น่ะ
แล้วไงวะว่า อ๋อมันคือโปรเหรอเขาก็เพิ่งรู้นึกว่า boost ไวก็คือโปรเหรอ เฮ้ยนิสัยไม่ดีเลยว่ะน่าจะโปรแหละครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัวมันก็เหมือนจะพิมพ์แล้วก็ยอมรับเนาะแล้วก็ด่าคนในแชทนั่นแหละไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ยกูปวดหัวกูปวดหัวปวดหัวโอ้ยเกมปลาอย่างงี้ใช้โปรอีกเอ้ยกูจะบ้าตาย
พี่นี่
ไหนบีอยู่ไหนเดี๋ยวเขากินให้
เนี่ยมาเนี่ยอยู่นี่ เห็นนะ กินแล้ว
บีเขากำลังโดนไอ้ ตาปลาตาเหลืองนี่มันไล่อยู่บี
<chuckles> ปลาดุกปลาดุก
มาดูคนไล่เขาอยู่ อันนะอันนะ เรียบร้อยนะ
มีชั้นเชิง
มีชั้นเชิงนะแต่มีชั้นเชิงนะแต่มีชั้นเชิงไหม มีชั้นเชิงไหม เรียบร้อยเข้าตูดแล้ว เข้าตูดแล้ว แต่จะโดน แฟบ
โดนตัวข้างหน้าแดก
เอ้ย หลบแล้วโดนกู
โดนกระเบนแดกแน่นอน
อุ้ยมันวิ่งไวมากโอ้ไม่ทัน
อันนี้เปิดซิลไว้เปล่าเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยได้ปลาบูลลี่มาเหรอ
ปลาดอลลี่บูแทง ไหนขอดู
มันเร็วมากเลยนะ 2,400 แน่
แต่กระเบนไวมากเลยตัวเมื่อกี้ ไอ้นี่ชั้นเชิงเยอะนะแต่ปลากูไวนะ ตามเองระวังโดนนะตามเองระวังโดนนะโดนนะบอกไว้ก่อนตามเองโดนนะ แล้วมันหิวกูจัดแล้วหิวกูจัดแต่มันตามเราไม่ทันตามเขาไม่ทันบี ตามเขาไม่ทันบีมาตามเขาไม่ทัน อันนี้เล่นลิ้นนะสองตัวนะตามเขาไม่ทันเขาไวกว่าอย่าให้คะแนนเท่ากันนะเจนะบอกไว้ก่อน <laughs> ไอเคียนี่แม่งแผนสูงนะและพยายามที่จะกินให้ได้แต่มันกินไม่ได้
เฮ้ย
มันพยายามอยู่มันพยายามอยู่ซูชิ
เฮ้ยปูเต็มเลยอะ
โอ้โหกุ้งใหญ่กุ้งใหญ่โอ้เอาโดนนะ แล้วมึงจะกินกูทั้งคู่ไม่ได้นะ เอานะเอานะ มับ
เฮ้ยมันกลัวกินกันเองเลยเมื่อกี้นี้มันถอยออกกันสองคนเลยนะ
งับ ฮ่าฮ่า เอาเด็กๆขอหน่อยเด็กๆขอหน่อยขอหน่อย
แต่ว่า
เฮ้ยมันกำลังผัวกัน
ลำตัว
เอาตัวนึงดีกว่าไอ้ยันนี่เปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง แล้วกูเข้ากลางแล้วกูเข้ากลางเลยละกันเดี๋ยวจะโดนกันเองนะเดี๋ยวมึงจะโดนกันเองนะ ปลาเล็กกิน
มันมีตัวเร็วกว่าด้วยเหรอตัวนั้น2,900เนี่ย
เชียร์ไม่ได้เชียร์ได้ที่มากินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเขาเข้าไปอีกนิดหนึ่งอ่ะเขาโดนกินแน่
อือฮึ
บอกเลยเขาโอ้ยดีโมโดนกินไปแล้วไอ้นั่นมันขึ้นไป300,000แล้ว
แล้วมันจะมากินในตัวนี้แล้ว200,000อะเชื่อไหม
ไม่ยังไม่กินหรอกตามไม่ทัน
เฮ้ย300,000อยู่ข้างหน้าบี มันกัดต้อน
เอ๊ะมันโกงนะมันไม่โกงนะ
<laughs>
บีเขากำลังโดนแล้วนะ บี
เออๆเออๆ
โอ้โหมันโก
<laughs>
งดูดิ
มันรุมมันรุมมันรุม
เออมันลุมแล้วมันก็ให้นี่กินดูดิเห็นปะจะบอกว่าเขาโกงก็ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าต้นเกมเราก็ทำแบบนี้เหมือนกันก็ตามนั้นแหละครับตามภาพก็สนุกดีนะครับสำหรับเกมเป็นปลาเนาะหรือไอปลาใหญ่กินปลาเล็กกันแหละซึ่งถ้าไม่เจอโปรนะก็สนุกดีส่วนไอพวกโปรก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นเอาส้นตีนอะไรเหมือนกันไปเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม